อืม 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 สวัสดีครับ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับ Football Life ครับทัศนบันบันด้านกีฬาฟุตบอลโดยผู้อุ้มแอดมินเจ้าของช่องครับคลิปนี้ พูดอะไรดีล่ะนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีโปรแกรม ของทีมชาตินะครับก็ทั้งทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ทั้งฝั่งอเมริกาใต้ทวีปแอฟริกา แล้วก็มีผู้เล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับติดทีมชาติแบบ กระจายกันไปทั่วโลกเลยนะครับน่าจะประมาณสักสิบกว่าประเทศได้มั้งนะครับคิดว่าประมาณนั้น ทีนี้ข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับจากสมาคมฟุตบอลของประเทศอียิปต์นะครับว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์กัปตันทีมแล้วก็กองหน้าของลิเวอร์พูล มีการตรวจสุขภาพนะครับแล้วก็พบปรากฏว่าผลตรวจนี่เป็นบวกนะครับซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าโมซาลาห์ติดไวรัสโควิด สิบเก้า เรียบร้อย แล้วยังไงดีล่ะครับ คือซาลาห์ติดเนี่ยแน่ๆนะครับก็ งดการลงเล่นให้กับทีมชาติอียิปต์ ทั้งสองนัดน่าจะเย่าเยือนเจอกับคองโกหรือแองโกเลียอะไรประมาณนี้นะครับจะจำผิดขออภัยด้วย แล้วก็ พอกลับมาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็ต้องมีการกักตัวอีก ซึ่งผมไม่ชัวร์ว่าที่อังกฤษเนี่ยเขากักตัวของนักเตะผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่าเจ็ดวันหรือสิบสี่วันแต่ถ้าเกิดว่ากักสิบสี่วันนะครับโมซาลาห์ก็จะพลาดการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยไปจนถึงช่วงต้นเดือนธันวาคมโน่นเลยนะครับ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมไม่ห่วงนะเอาว่าด้วยความเคารพนะครับคือลิเวอร์พูลชนะมาสามนัดมีเก้าแต้มนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มเนี่ยผมเชื่อว่าอีก อีกสามนัดที่เหลือนะครับเล่นที่แอนฟิลด์เจอกับอตาลันตานะครับ เจอกับอาแจ็กซ์ที่แอนฟิลด์แล้วก็นัดสุดท้ายไปเยือนมิดทิลแลนด์ที่เดนมาร์กผมว่ายังไงลิเวอร์พูลก็ ก็เข้ารอบน็อกเอาท์อยู่แล้วนะครับไม่ไม่ไม่ห่วงในโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ผมห่วงคือโปรแกรมของพรีเมียร์ลีก เมื่อวันสองวันก่อนนี่ผมได้ไลฟ์สดนะครับพูดคุยกับเพื่อนๆถึงโปรแกรมหกนัดของลิเวอร์พูลในลีก นะครับตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับหลังพักเบรกทีมชาติมาแล้วจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับเลสเตอร์เนี่ย ผมมีการคำนวณแล้วก็มีการประเมินว่าลิเวอร์พูลน่าจะเก็บได้ สิบเอ็ด แต้มจาก สิบแปด แต้มนะครับในลีก ซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลมีคะแนนสะสมเป็น ยี่สิบแปด แต้มแล้วก็ก็คาดหวังนะครับว่า ทีมในกลุ่มนำเนี่ยก็อาจจะมีการชนะบ้างสะดุดบ้างเหมือนกันคงจะไม่มีทีมไหนที่เข้าเบรกยาวๆเพราะนั่นถ้ามีใครเข้าเบรกยาวๆแบบชนะ สี่ห้า นัดรวดเนี่ยจะทำให้คะแนนมันฉีกหนีออกไปซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลอย่างที่ทราบกันนะครับระส่ำหนัก ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา หรือจะเรียกว่าตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในแนวหลัง เรียกว่าในแดนหลังเลยนะครับอลิสันเบเกอร์เจ็บอ่ะหายกลับมาแล้ว หนักสุดตอนนี้ก็เป็นเฟอร์กิลฟานได Talk of the Town แล้วโจโกเมสก็ไปเจ็บตอน ซ้อมกับแคมป์ทีมชาติอังกฤษอีก แล้วล่าสุดโมซาร่ามาโดนตรวจอีก ยังโชคดีนะครับที่ทางด้านของโรเบโตฟิมิโนกับอลิซอนที่ไปเล่นทีมชาติบราซิลเนี่ย ผลตรวจออกมาว่าเป็นลบนะครับก็ถือว่าโชคดีไป แต่ก็ไม่รู้ว่ามันลบวันนี้วันข้างหน้ากลับมาที่ลิเวอร์พูลแล้วจะตรวจเป็นบวกหรือเปล่า เพราะจะมีการตรวจซ้ำบ่อยมากนะครับนักฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่ว่าตรวจที่ทีมชาติจบแล้วจบเลยนะครับ คือกลับมาแคมป์สโมสรก็ต้องตรวจ นะครับเรียกว่ามีการสุ่มตรวจกันทียิบเลยเพื่อความปลอดภัยในระยะยาว แล้วก็ทำให้เกมฟุตบอลเนี่ยมันยังสามารถแข่งขันกันได้มิฉะนั้นแล้วมันอาจจะต้องยุติการแข่งขันอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้ ซึ่งวัฒนธรรมตะวันตก การสวมใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยเนี่ยเขามองว่ามันเป็นผู้ป่วยอะนะยังไม่ได้รับการ ร่วมมือ อย่างดีเท่าที่ควรในทุกภาคส่วนนะผมหมายถึงในทุกภาคส่วนนะแต่ว่าในส่วนของ ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยเขาก็โอเคแหละเข้มงวดดีนะครับแล้วถามว่าลิเวอร์พูลจะได้รับผลกระทบมากขนาดไหนแฟนลิเวอร์พูลหลายคนโอ้โห อกสั่นขวัญแขวนนะครับว่าโมซาร่าหายไปแล้วปีนี้อย่างที่บอกนะครับซาร่ายิงประตูเยอะมากนำเป็นดาวซัลโวร่วมอยู่ที่แปดประตู แล้วทำยังไงครับลิเวอร์พูลจะเกิดผลกระทบในแดนหน้าไหมเพราะผมเพิ่งจะวิเคราะห์ไปว่าลิเวอร์พูลปีนี้โชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือเกมรับมีปัญหานะครับเสียประตูทุกนัดแต่ว่าเกมรุกเนี่ย ยังยิงประตูได้ยังสลับหน้ากันยิงมาเน่บ้างซาร่าบ้างกองกลางบ้างกองหลังบ้างอะไรประมาณนี้กองกลางบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วภาระมันก็จะไปอยู่ที่โมซาร่าพอซาร่าติดโควิดขึ้นมาลงไม่ได้แน่ๆเนี่ยผมว่า มีแน่ๆแหละอะประมาณ สองสาม นัดอะ สองสาม นัดแรกนะผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาต้องกักตัวเจ็ดวันหรือสิบสี่วันมีแน่ๆอยู่ สองสาม นัดนะซึ่งอาจจะพลาดเกมกับ เลสเตอร์ไบรตันและก็วูฟแฮมตันอันนี้เท่าที่ผมคิดว่านะน่าจะประมาณนี้คือไม่ได้เจ็บแต่ว่าจะต้องกักตัวนะครับซึ่งนั่นก็ จะต้องดูต่อไปนะครับว่าข่าวออกมาจากนี้จริงๆแล้วซาร่าจะพักหรือว่าโดนกักตัวในกี่วันแน่ต้องขออภัยนะครับจำไม่ได้ว่าเจ็ดวันหรือสิบสี่วันประมาณนี้แหละแล้วจะได้รับผลกระทบอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้สำหรับความรู้สึกผมนะครับไม่ได้มองว่ามันเลวร้ายอะไรจนเกินไปการที่ลิเวอร์พูลขาดโมซาร่าในอดีตเราก็เคยขาดผู้เล่นครับไม่ว่าจะขาด เพราะว่าต้องขายออกไปโดนทีมใหญ่ๆเขาดูดซื้อไปร่วมทีมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แหละนะครับแต่เราก็เคยขาดกำลังหลักมานะครับ ถึงวันที่ตำนานจะต้องเลิกเล่นนะครับเราก็ถือว่าเราขาดแกนหลักไปซึ่งมันก็เกิดช่องโหว่ก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมที่ต้องหา นักเตะนะครับเข้ามาเติมเต็มเข้ามาอุดรอยโหว่อาจจะปรับแผนหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปเป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมโดยตรงนะครับแดนหน้าเรายังมีดิโอโก้โชตาอยู่ซึ่งก็แน่นอนนะครับลงเล่นแทนที่ตำแหน่งของโมซาร่าได้สบายนะครับตรงกลางก็ไม่ต้องไปเถียงกันแล้วครับว่าตอนนี้ฟิมิโน่ควรจะ drop หรือเปล่าถ้ากลับมาจากแคมป์ทีมชาติไม่เจ็บไม่ติดโควิดก็ลงแน่นอนครับเกมกับเลสเตอร์ส่วนข้างหน้าเนี่ยก็มาเน่นะครับถ้าไม่เกิดอุบิเหตุอะไรขึ้นมาอีกนะก็ต้องภาวนาร่วมกันนะครับ ส่วนคนที่เหลือๆนะครับเราก็ต้องมาลุ้นนะครับคนที่ไปเล่นร่วมทีมชาติไม่ว่าจะเป็นพวกดาวรุ่งตัวสำรองชุดเล็กชุดใหญ่นะครับก็ภาวนาให้อย่าได้มีบาดเจ็บเพิ่มนะครับเพราะแดนหลังของลิเวอร์พูลตอนนี้โกเมสกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นี่ก็เดี้ยงไปแล้วนะครับแล้วถามว่าเกมกับเลสเตอร์ล่ะลิเวอร์พูลจะโดนย้ำหรือเปล่าเพราะว่าฟอร์มของเลสเตอร์ดุดันเหลือเกินณวันนี้นะครับมีน้องๆทักมาคุยหลังไมค์เหมือนกันว่าเอ้ยลิเวอร์พูลไปล้มหมอนนอนเสื่อไปนอนโรงพยาบาลกัน ห้าหก คนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนะครับแล้วจะเอายังไงนะครับเกมกับเลสเตอร์จะได้ใครกลับมาหรือเปล่าแล้วพวกที่ไม่ได้บาดเจ็บแต่พอไปเล่นทีมชาติกลับมาจะฟิตเต็มร้อยฟิตเต็มถังจะมีการเหนื่อยล้าอะไรยังไงหรือเปล่า ผมก็เชื่อว่ามันมีแน่นอนแหละครับผลกระทบเหล่านั้นมีแน่นอนแต่ครับ ผมกลับรู้สึกแปลกๆอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับไม่ได้มีอคติอะไรกับเลสเตอร์หรือว่าไม่ได้อวยลิเวอร์พูลอะไรมากมายคือมันอวยนั่นแหละเพราะว่าผมเชียร์ลิเวอร์พูลถูกไหมแต่ทีนี้ปัญหาคือว่า ผมมีความรู้สึกว่าเกมกับเลสเตอร์ผมยังเชื่อมั่นคำเดิมว่าลิเวอร์พูลจะไม่แพ้เลสเตอร์นะครับผมเคยฟันธงมาแล้วว่า น่าจะแบ่งแต้มกันแต่เอาลึกๆจริงๆผมอยากจะบอกว่าเจอกับเลสเตอร์ลิเวอร์พูลเบียดชนะแน่นอน นะครับแม้ว่าในวันนั้นจะไม่มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ตาม แต่ปัญหาก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับว่าหลังจากนี้สุดสัปดาห์นี้ แล้วก็ช่วงกลางสัปดาห์ที่จะถึงซึ่งมีโปรแกรมทีมชาติเนี่ย จะได้รับผลกระทบนักเตะบาดเจ็บหรือติดโควิดเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ค่อยมาว่ากันแต่ณวันนี้สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยผมยังเชื่อว่าว่าเกมกับเลสเตอร์ลิเวอร์พูลจะไม่แพ้แล้วก็อยากจะฝากบอก แฟนๆช่อง Football Life กับพ่ออุ้มที่มาเชียร์ฟุตบอลกับพ่ออุ้มกับผมเนี่ยนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงสโมสรลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลอยู่มาร้อยกว่าปีแล้วครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เห็นไหมครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เพราะฉะนั้น สโมสรอายุ นานกว่าพวกเราครับนะอายุมากกว่ากองเชียร์รุ่นหลังๆอีกเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปตื่นตระหนกมากเป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมเป็นหน้าที่ของสโมสรที่ก็ต้องหาวิธีการจัดการปัญหาเหล่านี้พวกเราก็แค่ส่งกำลังใจเชียร์ต่อไปแล้วผมมั่นใจยังมั่นใจครับถ้าลิเวอร์พูลเสียซาร่าเพิ่มในเกมกับเลสเตอร์ยังมั่นใจไว้ตรงนี้ว่า ไม่แพ้นะครับเอาไม่แพ้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าเสร็จโปรแกรมทีมชาติทั้งหมดนักเตะทุกคนกลับมาที่แคมป์สโมสรแล้วเนี่ยจะมีใครบาดเจ็บ หรือว่าติดไวรัสโควิดเพิ่มหรือเปล่าถ้ามี ผมก็อาจจะฟันธงเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ณวันนี้เอาแบบนี้ก่อนลิเวอร์พูลไม่แพ้เลสเตอร์แน่นอนเชื่อผมดินะ Never give up แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย Football Life นะครับชื่อใหม่ Football Life เอาสั้นๆเพื่อนๆจะได้ เผื่อโทรศัพท์ใครพังเปลี่ยนเครื่องใหม่จะได้กดค้นหาง่ายๆนะครับเอาสั้นๆแค่นี้ครับสำหรับท่านใดที่ต้องทำงานหนักนอนดึกนอนไม่ค่อยหลับเครียดปวดหัวปวดไมเกรนแนะนำเลยนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสมอง สามหกห้า บี บี เอ็ม อาร์ Herbs ครับมีส่วนผสมที่สำคัญของใบแปะก๊วยที่จะช่วยบำรุงสมองความจำระบบไหลเวียนของโลหิตป้องกันอัลไซเมอร์นะครับรับประทานเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนนอนทุกวันท่านก็จะกระชุ่มกระชวยไม่อ่อนเพลียทำงานด้วยความราบรื่นและสมองปลอดโปร่งนะครับสนใจสั่งซื้อติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ ห้า แปด ห้า สาม สาม ฝากเอาไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะแฟนฟุตบอลไม่ควรพลาดจัดเลยครับ